คลิปนี้ก็จะพิเศษนิดนึงนะคะ โดยที่อิมอ่ะจะเป็นครูสอนให้พลอยทำให้ฟุกฟิก
ฮะ ไม่เอา สีอะไรอ่ะ สีส้มเหรอ สีอะไรผมมองไม่ชัดเมื่อกี้ ผมว่านะ ถ้าผมเดานะ ผมว่าขาวกับม่วงชัวร์เลย
อุ้ยเลือดออกอีกแล้วอ่ะ
ฮะ เออ แต่รู้สึกแสบแสบเหมือนกันนะเนี่ย ไม่แล้วแผลมันลึกไหมพี่
มันก็จะเป็นแบบเป็นหนองต่อแผลหนองต่อ
เลือดออกเยอะไหม ฮะ
นะคะก็สั่งซื้อได้ที่เพจ JarnTeam& Umim Shop นะคะทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะทุกคนใกล้จะหมดแล้วด้วยบางไซส์นี่คือหมดไปแล้วนะคะทุกคนก็ทักถามแอดมินได้นะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินรอตอบเนาะอ่ะโอเคฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่ใครวะ คลิปทำเล็บนะคะทุกคนก็ดำเนินมาถึง EP ที่ 4 คลิปนี้ก็จะพิเศษนิดนึงนะคะโดยที่อิมอ่ะจะเป็นครูสอนให้พลอยทำให้ฟุกฟิก
ฮะ
ก็คือพลอยไม่เคยทำเล็บให้ใครเลย
ไม่เอา เวอร์เกิน
ทำไม นี่ไงมีพี่หยิบ
ฮะ
มีอาจารย์มีอาจารย์
สอน
เธอเคยเป็นเด็กฝึกงานไหมแล้วฝึกงานครั้งแรกอ่ะมันก็ต้องเละเป็นธรรมดา
มันไม่เละเฮ้ยก็ต้องเชื่อใจแฟนเราหน่อยดิ
ไม่เละดูอาจารย์ด้วยใครเป็นคนสอนเขาจะเละได้ยังไง
ตายแล้วทุกคนดูดิเอาผมมาทำอะไรวะเนี่ยพร้อมทำอะไรบ้างคือผมเลือกสีเองได้ปะ
ไม่ <laughs> ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะก็ฝากกดติดตามช่อง Umim Channel น้องฟุกอินสเนียแล้วก็น้องเพชรพลอยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะถึง
ครับ ครับผม
3,000 ไลค์นะคะทุกคน EP หน้าอยากให้เป็นใครมานะคะก็คอมเมนต์มานะคะทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเคอันดับ
วันนี้อยากทำอะไรทำเลย
โอเคงั้นพี่ให้พี่มีนี่ให้
อ๋อเจ๊พี่ เดี๋ยวครับขอบคุณมากอุ้ยน่ารักดีอ่ะโอ้เอามาเป็นพ็อปใช่ไหมขอบคุณครับ
ไม่ปิดตา
ปิดทำไมพี่
จะได้ลุ้นไงว่าเป็นสีอะไร
โอ้โห
โอ้พี่อิมตะกี้น้ำลายกระเด็นถึงมือเลย
จริงเหรอ อ่ะขั้นตอนแรกของการทำเล็บนะคะทุกคนก็คือตะไบหน้าเล็บนี่เลยตะไบสีดำเลยพลอย
เนี่ยค่ะทุกคนใช้อันเดียวใช่ไหมพี่อิม
ใช่ฮะ
มาค่ะ
คือเหมือนผมเอาอะไรเหมือนเอาผมมาทำอะไรกันโอ้
โอ้ เห็นแล้วอยากตัดหนังข้างเล็บมากเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ฟุกไม่ต้องใส่ที่ปิดตาก็ได้ตอนลงสีค่อยใส่
อืม
จะได้ไม่รู้ว่าสีอะไรใช่ไหม
ได้เลยครับผม
อ่ะทั้งชีวิตนี้
ไม่เคยทำเล็บครับ
อ่ะยังไม่ได้ถามเลยตอบแล้ว <laughs> ไม่เคยทำเล็บครั้งนี้ครั้งแรก
ไม่เคยทำเล็บครั้งแรกในชีวิต
แล้วคิดว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
และครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย
ไม่
ออกมาเป็นไงหรอถ้าเป็นครั้งแรกนะมันก็ต้องออกมาดีเสมอแหละ
เฮ้ยเราเชื่อใจแฟนเราปะ
อืม ถ้าเชื่อใจเชื่อใจ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
เมื่อกี้ตอนที่แบบรู้ว่าพลอยทำยังตกใจอยู่เลย
ถ้าทำขนาดนี้มันก็ต้องเชื่อใจแหละ ถ้าไม่เชื่อใจกันเราจะไปด้วยกันได้ไหมล่ะ
เออคำพูดดูดี
ใช่ครับ
เอาวะ
ไอ้ที่ถูกหวยอ่ะอย่าลืมแบ่งนะ
<laughs> อันนี้ก็ลุ้น <laughs> จะโดนหนังไว้ปะ
ลุ้นว่าจะ ใช่ปกติถ้าเป็นร้านทำเล็บถ้าแบบสาวๆไปทำเล็บก็จะแบบนั่งถ่ายโทรศัพท์นั่งชิลให้เขาทำงานไปเรามานั่งดูครับจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ชิล เล่น เลือดกูจะออกไหมวะ
เออเธออันนี้มันแช่นี้อันที่ทำอันนี้ปะเนี่ย
ใช่
อุ้ยแต่มันแสบๆเนื้อเนี่ย
ตอนนี้ตาใบหน้าเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อไปจะเป็นการทาเบส
ทาเบส
base
คืออันไหนคะ
เห็นสองขวดนั้นนะ
นี่ใช่ไหมคะ
อ่ะลองออกมา
นี่นะทุกคน
แล้วก็ดูตรงหัวมัน
นี่ทุกคนนี้เบสอันนี้เราต้องทาให้เต็มเล็บเลยไหมคะพี่อิม
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะทาเบสแล้วนะคะ อันนี้ทำไมเราถึงต้องทาเบสก่อนอ่ะพี่อิม
เพราะว่าเบสมันจะเป็นตัวเชื่อมกับเล็บสีเล็บเจล
เฮ้ย
โอเค อบได้เลยฮะ
เข้าเครื่องอบเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
acting
คือผมอะเป็นคนที่กลัวเครื่องช็อตผมบอกก่อนแล้วคือไอ้เครื่องเนี้ยมันเหมือนแบบเขาเข้าไปเมื่อกี้เหมือนมีไฟอะไรก็ไม่รู้อะ
อ๋อ มันไม่ได้ช็อต
เอานิ้วโป้งเข้าไปด้วยค่ะ
เข้าไปสุดเลย แล้วก็ปิดตาเลย
อะปิดเลยเหรอ
ปิดเลย เพราะว่ามันต้องลงสีแล้ว
ต่อไปคืออะไรทำลงสีแล้วเหรอ
เอาละฮะ
นี่ค่ะมาปิดตานะคะ
ปิดตาปิดหูด้วยนะ
อะไรอะไรแดงๆอะ อะไรอะไรน้ำเงินนะ
เฮ้ยฟุกก็ทำอะไรไม่รู้ดิ
อ๋อโอเค
พร้อมหรือยังฟุก
เอาละครับ
ส่งนิ้วมาฮะ
สีอะไรนะถ่ายสิดมกลิ่น
สีขาวเอาดีสีอะไรอ่ะ
สีอะไร สีชมพู
เอ้ยไม่เอาพี่สีชมพูไม่เอา ทุกคนดูดิเอาผม เอาทำอะไรเนี่ย
มีเอฟเฟกต์ในการทาเล็บนะทุกคน เป็นแบบเดือดๆหน่อย
เฮ้ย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 อย่าแอบดูดิ
สีอะไรผมมองไม่ชัดเมื่อกี้
เดี๋ยวเพื่อความรวดเร็ว เพื่อความรวดเร็วนะคะทุกคนเดี๋ยวอิมจะช่วยน้องพลอยทานะคะ
ใช่ทุกคนถ้าทาคนเดียวน่าจะ อีกหลายชั่วโมงเลยนะทุกคน
สีอะไรอ่ะสีส้มเหรอสีเหลืองชมพู
สีม่วง
เออถ้าม่วงอ่ะผมพอเชื่ออยู่เพราะพี่ย้อมผมสีม่วงไง
เชื่อพี่เหรอ
ผมว่านะถ้าผมเดานะผมว่าขาวกับม่วงชัวร์เลยชัวร์100%
แล้วเกิดมาเป็นสีอื่นนะ
สีอื่นเหรอผมว่าไม่เหลืองก็แดงอ่ะพี่ผมว่าสองสีแล้ว
รู้ได้ไงวะ
เอ้าธรรมดาคนมันเดาเก่งอ่ะครับน้อง
อันนี้เอาไปอบเลย
ผมเดี๋ยวนะ
อุ้ยเลือดออกอีกแล้ว
ฮะออกตรงไหน
คือแบบสีเจลมันไปโดนหนังไงมันก็เลยแบบกัดอ่ะ
อ๋อใช่เหรอพี่เจล เออแต่รู้สึกแสบแสบเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ปะเห็นไหมพี่บอกแล้วเจลถ้าเกิดเจลมันโดนเนื้อมันจะกัดเข้าแบบจนเลือดออก
เออ เหมือนกดอะไรเลยเหรอ
เออมันเป็นกรดไง
เอ้าเออให้พี่อิ๋มทำเถอะ ให้พี่อิ๋มทำเถอะเชื่อดิ
เฮ้ยเดี๋ยวจะเสร็จแล้วก็แค่กัดนิดเดียว
เดี๋ยวมัน ไม่เราแผลมันลึกไหมพี่
มันก็จะเป็นแบบเป็นหนองเป็นแผลหนองต่อ
เลือดออกเยอะไหม ฮะ เอาดีพี่
เอ้าพี่จะโกหกเราทำไม
เอา
แล้วก็แบบถ้าเกิดเราโดนน้ำทำเสร็จแล้วเราไปโดนน้ำใช่ปะนิ้วมันจะเปื่อยเว้ย
เอาแล้วผมอาบน้ำไงอ่ะ
ก็อาบไม่ได้ไงวันหนึ่ง
อ๋อปกติก็ไม่อาบอยู่แล้วทำไมตกใจ
โอเคค่ะเนี้ยออก
เอาเถอะ
โอ้
อะ
อุ้ย
อะไรเธอ
อุ้ยเธอโดนเนื้อเต็มเลย
เธอกระดาษชู่ ชู่
เดี๋ยว
อ่ะ
มานี่เดี๋ยวเช็ดพี่เช็ดทันหยุดเดี๋ยวมันจะเลอะไปโดนเนื้ออีกทีนึงอย่า
อ่ะพี่เช็ดเลยพี่เช็ดก่อนพี่
เอาเช็ดพอเช็ด
เช็ดเลยเช็ดเลย
อุ้ย อุ้ยเหมือนเนื้อกำลังจะย่อยเลยอะ
เธอเอ้ยมันเริ่มแสบแล้ว
อยู่นิ่งๆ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 
อุ้ยมันแสบมันแสบ
อุ้ยเธอ อุ้ยมันเช็ดแล้วแต่มันก็ยังมีคราบอยู่อะเธอ
เอ้าแล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอแหละ
ไม่เอาไปตอนนี้เลย
โอ้ยเขาเคอร์ฟิวเธอ
โอ้ยตำรวจจับก็ไม่เป็นไรไปหาหมอก่อนเถอะ
ไม่ได้เธอ
เอางั้นหยุดคลิปก่อนไหม
ไม่เธอเนี่ยรีบอบเร็วรีบอบ
เอา
หุบนิ้วหุบนิ้วเออเธอใช่ใช่ใช่แบบนี้แหละเธอ
แต่ข้างนี้มัน
เป็นไรเธอชักกระตุกเหรอ
มันร้อนๆใช่ไหมเพราะว่าแบบเราโดนเนื้อใช่ป่ะถ้าเกิดว่าเล็บเจลไปโดนเนื้อแล้วทีเนี้ยไปโดนรังสี UV ตรงเนี้ยมันก็เริ่มแสบมันจะยิ่งเปื่อยนะ
แล้วใครเขาจะอยากทำเล็บวันนี้ เธอพี่อันตรายทำไมพี่ไม่บอกผมก่อนผม
เฮ้ยผู้ชายก็ต้องยอมรับได้ดิ
โอ้แต่ถ้ามันตัดนิ้วมันก็ไม่ไหวว่ะพี่ พี่อิ่มทำให้ผมกลัวนิ้วผมหาย
เฮ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกผู้ชายมันแค่นี้ต้องทนได้ดิโฟ
โอ้พี่ผมคิดไปไกลแล้วนิ้วผมออกมามันจะเปื่อยจะยังไงแต่มันยุ่ยมันเย่ยไหมตอนนั้นมันยุ่ยไหมอะ
มันไม่ได้ยุ่ยเฮ้ยมันยังไม่เริ่มมันอีกประมาณถ้าเกิดเราโดนน้ำใช่ปะวันสองวันคือมันยุ่ยเลย
แล้วน้ำเล็บนี่มันเกี่ยวปะ
น้ำเล็บยังไงอะ
ก็เนี่ยคือทาเล็บเจลไอ้น้ำที่จะเป็นเจลเนี่ยมันจะทำให้มันก็เปรียบเป็นเหมือนน้ำไหมอะ
ไม่อันนี้ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
มันทำแบบถ้าเกิดเล็บเราชื้นอะมันจะทำให้แบบเนื้อเราเปื่อยไปกว่าเดิม
อ๋อโอเคเราเลยต้องอบแห้งงั้นผมซื้อเครื่องนี้ต่อก่อนได้ไหมสักวันสองวัน
อ๋อคือจะอบตลอดเลย
อบตลอด24 ชั่วโมงเลยอันนี้กี่รอบแล้วอ่ะเธอผมใจ
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวทา top แล้วก็เสร็จแล้ว
อะไรคือ top อ่ะอันตรายปะเนี่ย
คล้ายๆไม่อันตรายเท่าเล็บเจลเมื่อกี้หรอกมันเป็นกรดอ่อนๆแต่ก็เป็นกรด
อ๋อ กดอีกแล้วเหรอกดอะไรอีกพี่
มันอันนี้มันจะช่วยเคลือบไงเคลือบเจลไม่ให้มันแบบถ้าเกิดมันโดนน้ำอ่ะมันก็จะแบบ เล็บทำให้เปื่อยไง
มันอันตรายจริงนะทุกคนทำเล็บอะต้องระวังนะเดี๋ยวมันกดใช่ไหมกดมันจะโดนเนื้อแล้วมันจะเป็นยุ่ยต้องอาจจะทำให้ต้องไปตัดเล็บนะทุกคนตัดนิ้วดิไม่ใช่ตัดเล็บ
ใช่
ระวังกันด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรมันแค่ตัดส่วนหัวของนิ้วอะแค่นิ้วนึง
โอ้พี่แค่นั้นก็ มันเจือนนิ้วมันก็แบบโอ้โหมันจะงอกไหมล่ะนิ้วอะมันก็ไม่งอกใช่ไหมมันก็ต้องแบบพันแผลแบบโอ้โหพี่ พี่ผมไม่กล้าเปิดว่ะถ้านิ้วมันทุเรศขึ้นมาทำไงอะ
เฮ้ยมันไม่ทุเรศ แต่กลัวว่าเปิดมาแล้วจะเห็นแผลแล้วใจนี่ดิ จะเฟลอะดิ
โอ้โหงั้นผมไม่เปิดแล้วพี่ผม
จะใส่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอไม่มันก็ต้องดู
ไหนเปื่อยวะพี่ ก็ไม่เปื่อยนี่
ดูดิมีเลือดด้วย
เอาพี่แกล้งผมเหรอ เอาแล้วที่ผมรู้สึกแสบๆอ่ะคืออะไรมโน
ไม่คือไอ้นี่ไง
ไม่ข้างเนี้ย
ข้างนี้คือถ้าเกิดมันโดนความร้อนมันก็ ร้อนๆนิดนึงอ่ะไม่ถึงกับแสบเยอะหรอก
ก็คืออะไรสีดำกับสี เนี่ยแล้วผมมันโคตรน่ารักเลย
เล็บสั้นมาก
อ่ะไหนไหนโชว์ดิโชว์ดิ
นี่ครับทุกคน เป็นสีเปื้อนไม่ก็คืออะไรตอนแรกนิ้ว